อ๋อข้างในก็มี
อะไร
คือ
ก็คือก็คือเหมือน
กาแฟ
กาแฟใส่นม
บัตรประชาชนด้วย มันได้หลักค่ะ
วันนี้เราจะเดินทางกลับไปที่กรุงเทพแล้วนะฮะ ใช่มาได้แค่ ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ต้องกลับแล้ว ฮะ เนาะก็ มีความประทับใจเกิดขึ้นครับ เออ เราได้เห็นสื่อชุมชนในพื้นที่ครับที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็ดูแล ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีนะ ในดูนี้หน่อยนี่คือ เราจะกลับด้วยสายการบินนี้
เมื่อเช้าไปไก่ตัวใหญ่
เราจะกลับขึ้นไปนั่งบนนั้นดีไหม หรือว่าเราจะเป็นสื่อมวลชนต่อไป ฮึบ เจอกันใหม่นะครับชาวนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจให้นะครับในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาณตอนนี้ต้องช่วยกันฟื้นฟูนะฮะ เราก็จะช่วยกันต่อไป ตามแนวทางที่สามารถทำได้ ครับ
ถ้ามีโอกาสที่ไปเยี่ยม คุณยายเนาะ
อ่า
ที่ครั้งที่แล้วเราครั้งที่แล้วไม่ได้มาแต่ว่าครั้งที่แล้วที่เรามาเราออกมาข่าวว่าเขาไปเยี่ยมคุณยาย
อ่า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะกลับไปดูอีกทีว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วคุณยายเป็นยังไงบ้าง
ครับ เจอกันที่ที่กรุงเทพนะฮะ ลาก่อนครับชาวใต้เจอกันใหม่ ครับ